ต่อไปเป็นตัวอย่างการอ่านทำนองเสนาะคำประพันธ์ประเภทฉันท์จากวรรณคดีเรื่องสามัคคีเภทคำฉันท์โดยใช้มานวกฉันท์ 8 ค่ะ หลวงลูกประมาณการอนุกรมหนึ่งนานิยมท่านทวิชง เมื่อจะประสิทธิ์นาวิทยยง เชิญวรองค์เอกกุมารเธอจะระตามพระมนาไป โดยชาโพใน ห้องละหุทานจึงพฤติธรรมความพิสดารขอทประทานโทสะและไข ยาติและลู ครูจะเฉลยเธอน่ะเสวยพัดกะอะไร ในที่นานี้ดีหรือชะไหน โพหฤทัยยิ่งละกระมัง